ฮัลโหลค่ะ เถ้าแก่ ให้อีฉันสั่งปุ๋ยนะค่ะ ปุ๋ยใส่ข้าวนี่แหละค่ะ ปุ๋ยใส่ข้าวค่ะ ขายถุงจักบาทเนาะค่ะ 1,400 เอามาคือแพงแท้ค่ะ เถ้าแก่ค่ะ สมัยตะกี้ข้อยก็ 600-700 นึงค่ะ คือแพงแท้ มันแพงนำหยังคะ เอาจะเพิ่มโพแทสเซียม โซเดียม ฟอสฟอรัสบ่ บ่แม่น อันนั้นมันคือแพงแท้บาดนี้ เดี๋ยวเบิ่งข้าวข่อยนั่น แต่จะมาสิขายแพงคักแน่แท้ เถ้าแก่ มันเจ้าขึ้นราคาเองหรือไผให้ขึ้นเดี๋ยวนี้ ฮะ เจ้าบ่ได้ขึ้นราคา ผู้ใดสั่งขึ้นราคา ให้มาหาข่อยแน่ ตะกี้ข่อยคือ 600-700 นึง ตอนนี้คือ 1,400 1,500 พุ้น จะมันจะขึ้นราคาเฮ็ดหยัง มันจะไปสร้างตึกติ มันจะไปซื้อเรือรบ มันจะไปซื้อเรือดำน้ำติ ฮะ ให้ข่อยถามแน่เถาะค่ะ ข่อยสิได้กินข้าวบ่ได้ปีนี้นี่นะ ลดให้แน่จัก 600-700 บ่ได้บ่ค่ะ บ่ได้ติค่ะ บ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ แต่ซั่นตุ๊ข่อยก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยดอกเด้อ สิเฮ็ดแต่พอกินนั่นล่ะ สิบ่ส่งดอกทางผู้หลักผู้ใหญ่หั่น บ่ได้ส่งดอกเด้อ ปีนี้ข้าวอิหยังก็แพง อันปุ๋ยก็แพง อิหยังก็แต่แพงเบิด อิหยังก็แต่ขึ้นราคา บ่ต้องสแต็กดอกข้าว พวกเจ้าสแต็กอันนั้นซะ พู้นพากันไปกินอันอิหยังเกาะ พากันไปกินพู้น พากันไปกินอันขนมปังซะ บ่ต้องกินดอกข้าวหั่น อิหยังก็แต่แพง อิหยังก็แต่แพง ข่อยสิเฮ็ดแต่เฉพาะข่อยล่ะ สิเฮ็ดกินแต่ตุ๊ข่อยล่ะ ซุมเจ้าบ่ต้องสแต็กดอกข้าวหั่น คันว่าหมูก็แพง ไข่ก็แพง ไก่ก็แพง อิหยังก็แต่แพง บ่ต้องสแต็กดอกเด้อข้าวหั่น เซาเฮ็ดแล้วล่ะ ไปกินขนมปังพุ้น โอ๊ย จะมากูสูนแท้ละ ยะ